หลับตาก็เห็นภาพ
อืมเพราะว่าเดินมาสามสี่วันละ
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณรัชศักดิ์ใช่ไหม
ก็ยังไม่ สปกไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
อ่าครับพี่ชื่อข้างเคียงไอ้ด้านทางทิศทิศตะวันตกนะพี่
อ่า ถ้าเขายื่นรังวัดอ่าเราก็เราก็ออกมารังวัดถ้าถ้าเขามีเอกสารที่ดินอ่าเราก็ไม่รังวัดไม่แน่ใจครับว่ามีหรือเปล่าไงก็คือว่าตรงนี้มันว่างอยู่ฮะมันว่าง
ชื่อชื่อ ชื่ออะไรนะ อ่ะ อภิวัตรวัดวัดตัวไหนครับ
สามแล้วอะไรเงี้ย
โอเคไม่เป็นไรพี่พี่ก็ เอ่อของพี่ชายวงไปเลย mark ไปเลยว่าตรงไหนที่เราต้องตรวจสอบ
อ่า
เดี๋ยวเราต้องทำหนังสือส่งถึงหน่วยงานต่างๆอยู่แล้ว
อภิวัตนามสกุลครับ
คือแปลงใช่ไหม
เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บครับพี่สีฟ้า
นี่นี่
อภิวัตสีฟ้าวัฒนานะ
แล้ว ข้าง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 บนนี่ ไม่มีถมนี่หรอ
อ่าครับ
ไม่มีต่อ
ข้างบน
พอเขาไม่ได้ซื้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่า
จะโอนเบอร์เบอร์โทรครับ
มันหายไปครึ่งหนึ่งไง นี่มันหายไปครึ่งหนึ่งมันมันเหลือไปนี่หน่อยเดียว
ศูนย์แปดหนึ่งครับ หนึ่งเก้าสองเขาจะดูตรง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 นี้มันเป็นคุดดำอยู่ครับพี่เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยพี่เนี่ยคุดดำมานี่เขาจะดูโซนตรงนี้บ้างเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่ร้อน
เนี่ยเนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ย
อ่าต้องให้เขามาชี้อะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับคือตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นที่
นี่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 
เป็นตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นที่สโคปมาให้แล้วว่าเราไม่ครับใช่ถูกต้อง
อ่ะแล้วตรงนี้เป็นอะไรจูน
ไหนตัวตัวเนี้ยตัวตัวนี้ก็ตัวนี้ครับเนี่ยเอกสารสิทธิ์เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่ ก็นี่
เมียนอสามเนี่ย
อ่าถ้าอย่างนั้น
นี่ไม่เหรอ
เนี่ยเนี่ยคุณว่าเป็นนอสามทั้งนั้นชาวบ้านทั้งนั้นเนี่ย
นี่นี่ไม่เหรอ แถวนี้ไม่เหรอ
นี่ไงก็นี่ไม่ใช่ตัวตัวนี้คือนี่ครับเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวตัวตัวนี้คือนี่ครับก็เป็นที่เป็นที่คุดดำอยู่ครับเนี่ยนี่คุดเขียวเนี่ยถ้าคุณตรวจนี่นอสามทั้งนั้นครับเนี่ย
โอเค
เนี่ยนอสามทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรก็คือเราแค่สโคปงาน